มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมืองแก้วละครฟอร์มยักษ์ของ 7HD กระแสแรงพล็อตเฉียบ เข้มพิงพลอย เตรียมกวาดเรตติ้ง ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันออกอากาศเลยค่ะสำหรับละครฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ล่าสุดของช่อง 7 HD อย่างเมืองแก้ว ที่จับเอานักแสดงมากฝีมืออย่างเข้มหัสวีร์และก็พิงพลอยประภาวดี มาประชันบทบาทในละครแนวดราม่าสะท้อนสังคม ที่แค่ปล่อยทีเซอร์ออกไปก็สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโซเชียลเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เมืองแก้วกลายเป็น Talk of the Town ไม่ใช่แค่โปรดักชันที่อลังการแต่เป็นพล็อตเรื่องที่จึ้งนะคะ จนชาวเน็ตต่างยกนิ้วให้โดยเฉพาะประเด็น การสะท้อนความเปราะบางของสังคม ที่ผู้คนต่างต้องยอมสยบต่ออำนาจไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ซึ่งมีเพียงครูสาว ผู้หัวก้าวหน้า ผู้ถูกมองเป็นแกะดำในสังคมเท่านั้นที่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมให้กับลูกศิษย์โดยได้รับความช่วยเหลือจากอดีตข้าราชการที่เคยพ่ายแพ้ต่ออำนาจมืด เรื่องราวจะนำพาไปสู่การสร้างเมืองในอุดมคติ ที่ทั้งสองฝันเอาไว้ หรือจะเป็นเพียงแค่ความหวัง ที่จับต้องไม่ได้ แฟนๆ ต่างรอติดตามกระแสตอบรับจากชาวเน็ตไปในทิศทางเดียวกันว่าพล็อตโคตรดี จนหลายคนถึงกับบอกว่าจากที่ไม่ดูช่อง7มานาน เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ และแสดงความคิดเห็นชื่นชมอย่างล้นหลาม เช่นบอกว่าช่อง7ตื่นแล้ว ตื่นแบบสับด้วย น่าดูมาก นางเอกคือใครสวยมากเลย เสียดสีสังคมดีมากๆ พล็อตเลิศมาก รอดู บทประพันธ์โหดมากและอีกมากมายนะคะ แสดงความตื่นเต้นที่จะกลับมาดูละครช่อง7อีกครั้ง เพราะว่าเมืองแก้วเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ